สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
โอเค เอาล่ะผมไม่รู้ว่าเราช่วยคุณหมอหรือเราทำให้โจทย์มันยากขึ้นถามความเห็นของคุณหมอธีรพัฒน์หน่อยครับ
จากประวัติที่ซักได้นะครับก็ช่วยตัดโรคบางอย่างที่น่าจะเป็นไปได้
อ๋องั้นก็ยังมีประโยชน์ตัด
ยังมีประโยชน์บ้างอยู่ครับ
อะไรไปคุณหมอตัดอะไรไปฮะ
พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างสมมุติ HIV เงี้ยก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรค
HIV ไปถึงพูดไม่รู้เรื่องเลยเหรอคุณหมอ
ได้ครับมันติดเชื้อแทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ โอ้ อ๋อ
ก็ยังต้องนึกถึงไว้อยู่ไม่ตัดไปเลยทีเดียวไง
มีเวลาอีก10 นาทีนะครับหลังจากนั้นคุณหมอจะมีเวลาส่งแลบ นะครับจะสั่งตรวจอะไรอีก5 นาทีว่ากันนะครับคุณหมอเตรียมแผนการให้ดีจะบีบอะไรแคบเข้ามาได้บ้าง นะครับพร้อมนะครับ10 นาทีเชิญครับ
เขาบอกว่าไม่มีอ่อนแรง
ไม่ใช่
แสดงว่าไอ้ ตำแหน่งที่มันมีความผิดปกติเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบเป็นตำแหน่งที่มันอ่อนแรงหรือว่า
อืม
อาจจะไม่ได้อยู่ในสมองก็ได้อ๋อ
ถึง metabolic
อาจจะคิดถึงทางพวกเมตาบอลิกได้
Q onset
หรือว่าก็ไอ้ถ้าเป็นตำแหน่ง
อืม
ถ้าเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่มันกดทำให้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่ ถ้าเนื้องอกมันก็น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่า
เออใช่
ค่อยๆมีอาการแบบปวดหัวเยอะขึ้น
เฮ้ยแต่ว่ามัน
ถ้าเป็นเนื้องอกมันจะเป็นพวกแบบ
เออใช่ มันเหมือนเป็นเร็วเนาะ
เป็น weak เป็น weak มากกว่าหรือเปล่า
เออใช่ไหมเหมือนเป็นเร็วอาจจะเป็นพวก เมตาบอลิกพวก เกลือแร่พวกอีไล
จะเป็น
อืม
พวก thrombosis อย่างนี้ได้ไหม
น่าจะ
thrombosis ก็น่าจะได้
น่าจะ embolic มาก stroke embolic stroke มากกว่าหรือเปล่าแต่ว่าอยู่ๆก็แบบอุดขึ้นมาเลยปุ๊บอย่างเงี้ย
ก็ อืม ไขมันเบาหวานความดันก็กินยาสามอย่างแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรอยู่ดีเนาะ
อ๋อเขียนตะกี้เขียนไม่ได้เนาะ
อืมแล้วก็อืม
ถ้าสมมติว่าชัก
อืม ไม่มีชักนี่
ถ้าเป็น complex partial seizure
คอม มันไม่ได้ชักนี่
มันจะเป็นแบบ post ictal phase อย่างนี้ได้ไหม
มันต้องมีอาการดิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
พวก dural sinus thrombosis
เออ แต่เราคิดถึง brain met ด้วยอ่ะเอ้ยอาจจะไม่ใช่
การก็
brain met อาจจะเป็นอีไลท์
trauma ก็ไม่มีตัดออก
เออ trauma ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ก็2 วันนี้ ไม่ได้กินมา2 วันวันนี้ก็มาเพิ่งมากินอีกแสดงว่าถ้ามันเป็น withdrawal มันก็ ต้องหายไปสิใช่ป่ะ
อืม
อืม
ไฮโปไกก็ยังอยู่ในเฉียน
อืม hypogly ก็ยังอยู่ในเชียน
hepatic enceph นี้ได้ไหมลองเวลาตรวจร่างกายลองดูตรวจ sign ของ chronic
แต่
liver
แต่ว่าเขาน่าจะบอกแล้วนะ
มันเป็นขึ้นมาทันทีเลยนะน่าจะมีแบบตัวเหลืองตาเหลือง
เออน่าจะมีมานานแล้วอะ
น่าจะมีแบบ
ไม่ได้เกิดทันที
อาการ sign of chronic liver disease อะไรอย่างนี้
ไซคายได้ไหม
อี
พวก stroke นึกถึงไว้ก่อน
คล้ายๆเอานึกถึงเป็น
อันดับสุดท้าย
ท้ายๆแล้วกัน เพราะว่าปอดเขาน่าจะมีอะไรนะ
เราดูที่เราเฉียด อ่ะงั้น brain met ก็ยัง brain metastatic ก็ยังนึกถึงไว้อยู่
คือบางทีมันเป็น tumor ที่สร้างพวก ทำให้ electrolyte มันผิดปกติเงี้ยอืม
อืม นี่เหรอแล้วก็
hyper hypo adrenaline ก็ได้นะ พวก thyrotox myxedema
ไม่ถ้าอย่างนั้นมันต้อง
ได้ไหม
ไข้สูงมี เพาเร็วอย่างนี้เพา60เอง
บางทีพวก toxo บางคนก็ไม่มีไข้นะเคยเห็น
อืม
อืม
เมื่อกี้มีประวัติว่ากินของดิบๆด้วย
กินของดิบ
เออใช่ระวังนะ toxo
กับ
แต่ถ้าเป็น
ไม่
cysticerc ด้วย
toxo มัน CT ก็น่าเจอเนาะ
cysticercosis หรือเปล่า แต่คนนี้ไม่มีประวัติ
เออ cysticercosis
เขาไม่มีประวัติเสี่ยง
ตอนนี้เขาวินิจฉัยแยกโรคออกมาแล้วนะครับ ตามลำดับอย่างนี้นะครับ อันที่หนึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็น ภาวะเสียดุลของสารน้ำในร่างกาย อันที่สองเขาคิดว่าน่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดต่ำซึ่งเป็นปัญหาของคนไข้เบาหวาน อันที่สามเขาเรียงว่าน่าจะเป็นอัมพาตเฉียบพลัน ซึ่งเกิดจากลิ่มเลือดขึ้นไปอุดหลอดเลือดในสมอง อันที่สี่เขาคิดถึงมะเร็งที่แพร่กระจายไปในสมอง อันที่ห้าเขาคิดถึงพยาธิ ในสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเรียงไว้ตัวใหญ่แล้ว cysticercosis หมายถึงว่าพยาธิตัวตืดที่ไปฝังตัวอยู่ในสมอง
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องส่งแลบก่อนนะ CBC UA ให้ electrolyte
ประวัติที่เราได้เพิ่มเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
อีไล
electrolyte
นะ
แคเมฟอส
เอา BUN creatinine ด้วย แล้วก็ electrolyte เลย เผื่อมันเป็น uremic enceph ก็ยังได้นะ
Uremia ไง
อืม แล้วก็cal mag phos ด้วย เนาะ
อืม
hypogly เจาะน้ำตาลในเลือดด้วย
DTX หรือว่าอะไร Fasting Blood
เออ ประมาณนั้นแหละ อะไรก็ได้
DTX ก่อนละกัน
เออ ที่มันดูได้
อ่ะเร็วกว่า
แล้วก็ เออ ถ้า stroke มัน
ส่ง CT
คือยังไงมันก็ต้องส่ง CT อะถ้าเป็น stroke ก็ลองดูก่อนแล้วกัน ถ้าพวกนี้มันไม่ตอบ ก็
อืม
CT
โอเค
เออ แล้วก็
ถ้า CT ไม่มี mass ก็ LP
เออ มันต้อง LP LP เผื่อไว้ด้วย ถ้าไอ้พวกนี้มันไม่มีอะไร เผื่อมันมีอะไรในปอดอะจะทำ CT ไหมเอาไว้ก่อน
CT chest ด้วยเหรอ
ก็ดู chest film chest film ก่อน
ไหมถ้ามันมี เออ เอาไว้ก่อน
Liver function test
Liver function test ส่งไหม
เออ เดี๋ยวนะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แต่ว่าอาจจะส่งทีหลังจากพวก electrolyte จากพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ส่งไปเลยก็ได้
ส่งเลยก็ได้นะ
หรอ พวก CA lung ที่เป็น adeno CA มันจะเกิดอะไรได้บ้างอะ ส่วนใหญ่มันก็มีแต่brain met ใช่ป่ะ ถ้าเป็น adeno เฮ้ยลอง search squamous cell เออเดี๋ยวเรา search เอง แล้วหลุดเลยไปปะ หลุดไหม
ไม่แน่ใจ
หรือว่าตีตีใกล้ไปแล้ว อันนี้ Paraneoplastic syndrome ใช่ไหม เออ
ก็ถามว่าเคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนไหม
นี่ไงมัน associate กับ parathyroid hormone
อืมเออพวกฮอร์โมน
เออ แสดงว่าแคลเซียมก็จะสูง ใช่ละ
ก็ส่ง chest ไง
ก็ส่ง <laughs> ส่ง test อยู่แล้วล่ะ
ส่งกันแล้วเนี่ย
อ่ะ
เอาอะไรอีกไหม
นึกถึงอะไรบ้าง นี่ poisoning carbon monoxide sedative hypnotic drug
เขาไม่มีประวัติกินยาอะไรนอกจากไอ้สามอันนั้นนะ
เออเขาไม่มี
lead organophosphate amphetamine
เออเอออย่าลืมนะแต่แอมเฟตามีนมันบางทีมัน
เมื่อกี้
เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก็ได้ อืม
พวก hypoxemia brain hypoxemia ก็ได้
ชัก
ระวังนะ
หมดเวลาสำหรับการปรึกษาครั้งที่2นะครับถ้าเป็นการทำข้อสอบก็รู้สึกว่าจะทำข้อสอบได้ก่อนเวลาเหลือแต่การทบทวนว่าเอ๊ะเราลืมอะไรไปหรือเปล่า คุณหมอดูมั่นใจไหมครับว่าที่เราเขียนอยู่คุณหมอเขียนไว้กี่โรคนะอยู่ในแถวๆนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อะไรบ้างครับอันแรกอะไรฮะ
ระดับเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นโซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมอะไรเงี้ยสูงต่ำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เกลือแร่ร่างกายผิดปกติทำให้อยู่ๆเกิดขึ้นฉับพลันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ก็มีผล ค่ะ
ได้ฮะ
เกิดได้
มันได้
ได้
ได้นะฮะอันที่สองนะฮะ
เป็นน้ำตาลในเลือดต่ำครับ
อ่า
น้ำตาลในเลือดต่ำก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเขาเป็นเบาหวานอยู่
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปก็เป็นได้เหมือนกัน
เป็นได้เหมือนกันอะไรอีกฮะ
โรคหลอดเลือดสมองเงี้ยค่ะ
หลอดเลือดสมอง
พวกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เขาเดินได้เนี่ยฮะเดินมาปกติ
อ๋อบางคนเขาอาจจะไม่ได้มาด้วยแบบแขนขาอ่อนแรงเนี่ยครับ
อ๋อเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง
ครับ
แล้วอะไรอีกครับ
แล้วก็เป็นมะเร็งครับ
มะเร็งก็เกิดเฉียบพลันเหรอฮะหมอ
คือมันอาจจะเป็นที่สมองเองหรือว่าอาจจะเป็นที่ อื่นเนี่ยครับแล้วก็
ลุกลามกระจาย
ทำให้เกิด ความผิดปกติไปก็เกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาได้
หมดยังฮะแล้วอะไรอีกครับ
อื่นๆก็จะเป็นพวกติดเชื้อไงครับพวกถ้าคนไข้กินพวกอาหารสุกๆดิบๆก็อาจจะติดพวกพยาธิครับใช่
พยาธิ อ๋อนี่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ไปพยาธิอะไรให้ไปอยู่ในสมอง
ตืด
ตัวตืดครับ
ตัวตืดมาจากอะไรฮะเนื้อหมูดิบ
เนื้อหมู
เนื้อหมูครับ
เนื้อ
ๆอ๋ออาหารดิบๆนะครับก็ต้องระวังกันวางแผนไว้เรียบร้อยโอ้โหเขียนไว้เรียงไว้เต็มเลยมีทั้งแผน 1แผน 2ว่าถ้าไม่ได้ไอ้นี่จะไปไอ้นี่
ทีม The Lesion เขียนแผนการส่งแลบไว้หลายขั้นตอนแต่ผลนั้นจะออกมาตามแผนที่วางไว้หรือไม่ ต้องติดตามต่อในช่วงหน้า ใน The Symptom เกมหมอยอดนักสืบ